สวัสดีครับ มาแล้วครับผม Luechai Designer วันนี้มาแล้วครับ หายไปประมาณสองอาทิตย์ มากลับมาเจอเจอกับพี่ๆน้องๆใหม่ วันนี้นึกหัวข้อได้ หัวข้อได้ ดินอันเดียวก็พันกันจัง ทำไมถึงต้องทำคอมพิวเตอร์นี่หัวข้อนี้ครับ ทำไมนะครับ จะเท้าความแล้วครับ แต่ก่อนนี้ผมนี่ทำทั้ง ช่างแต่ง ทำทอง ช่างแว็ก ทำพิมพ์ จนขนาดนั้นละ ทำหลายอย่างครับ แล้วทีนี้มันทำพิมพ์ มันช้ามาก ช้าไม่เท่าไหร่ งานก็ไม่คมเริ่มไม่คมเพราะว่าทำมือ เอียงซ้ายบิดขวาอยู่นั่นแหละ คิดยังไงก็ไม่ออกเฮ้ยจะทำยังไงวะ ไอ้ห่า ทำไป สามสี่ วัน ก็เด้งนั่นแหละเด้งอีกสองวันอย่างเงี้ย คิดทบทวนหลายอย่าง มันต้องมีทางเลือกทุกอย่าง ก็เลยไปเห็น คอมพิวเตอร์บอกเฮ้ย ได้ข่าวว่ามันทำ คือตรงอะ เส้นก็คม แล้วก็เร็วด้วย ก็เลยสนใจทางคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วอะ อีกจุดหนึ่งก็ ด้วยอายุด้วย ทำให้เรามัน มันเหนื่อยอะ โอ้โหเพื่อจะทุบ เพื่อจะโอ้ยใช้แรงเยอะ ทำพิมพ์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใช้แรงเยอะใช้สมองความ ชัดคมเนี่ยมันต้องเป๊ะ ก็คือว่า คนทำอะเนาะ มันจะสู้ อะไรได้ ก็เลยตัดสินใจ ตอนแรกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนั่นเลยนะ ค่อยๆเปลี่ยน ทำพิมพ์ที่บริษัทแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็มาทำคอมด้วยค่อยๆสะสม ค่อยๆฝึกไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนพรึบไปเลย ก็ทำพิมพ์ด้วยแล้วก็ทำคอมพิวเตอร์ด้วยค่อยๆไปเรื่อยฝึกฝนไปเรื่อยเพราะว่ามันเรารู้ว่าทางเดียวมัน มันต้อง ต้องเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้แล้วอ่ะ ด้วยการสายตาเราอายุเรามันก็เข้าทางอยู่แล้ว ความคมไม่มีแล้วอะ ก็คือ ที่รู้ๆก็คือขึ้นมือมันยังไงก็ไม่คมอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องใช้เวลาไอ้ตัวนี้ก็มันไม่ใช่ว่าปุ๊บปุ๊บเป็นเลยนะ ค่อยๆสะสม แต่มันโชคดีหน่อยคือเราทำพิมพ์แล้วเรารู้สัดส่วนของมันทุกอย่าง แล้วเราจะมา ใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ความสูงเท่าไหร่น้ำเตยเท่าไหร่นี่เราสามารถที่จะรู้ได้ความหนาประมาณนี้ประมาณนี้ เออ มันถึงจะแมทชิ่งเข้ากันได้ ก็เลย ได้ขึ้นมาเร็วหน่อย ถ้างั้น ถ้าเกิดไม่รู้เลยก็คงยาวอ่ะ เออ ต้องรู้สัดส่วนของเขา ก็ขึ้นมาเร็วหน่อย เพื่อจะ ได้ไปต่อ พอตัดสินใจแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อย ก็โอเคนะก็จากนั้นมาก็เปลี่ยนเลย ทำพิมพ์มันไม่ไหวแล้วอะ ความคมชัดไม่มีอะไรไม่มีก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนทำคอมพิวเตอร์เลย ตอนแรกๆก็ช้าก็ ต้อง เข้าใจอะต้องต้องยอมรับอะ ต่อไปมันก็เร็วไปเอง พอตอนนี้มันก็โอเคแล้ว เริ่มอยู่ตัว ก็นี่ไงก็จะบอกว่า มันทุกอย่างมันไม่ได้ปุบปับมัน ปุ๊บปุ๊บต้องเป็นเลยไม่ไม่ใช่มันต้องใช้เวลาต้องใช้ ปีสองปีมันต้องใช้เวลาอยู่แล้ว ศึกษาพวกนี้ มันไม่ใช่ว่าปุบปับจะเป็นได้เลย ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้นะครับ อยากทำโปรแกรมมันก็ต้องใจเย็นๆมันจะมีข้อดีก็คือพวกที่เป็นช่างเว็บช่างพิมพ์พวกนี้ทำคอมพิวเตอร์ตัวนี้ มันจะได้เปรียบของคนอื่นเขาเพราะว่าอะไรสัดส่วนของมันนี่เขาเขารู้หมดแล้วอะ ความพลิ้วความสวยแล้วเขาเขาจะรู้ ก็เลยอาจจะปรับปรับนิดหน่อยมันก็โอเคแล้วอะ ต้องเริ่มตัดสินใจ เพราะถ้างั้น เราจะไปต่อไม่ได้ มันก็อยู่ใน วนเหมือนเดิมอะ สามวันสี่วันเสร็จชิ้นหนึ่งแล้วก็มีปัญหาอีกแล้ว มันก็เบี้ยวมันก็ไปเรื่อยอะ พอเขาตีมามันก็ถูกหมดอะ ก็ต้องเปลี่ยน อืม ก็นี่ก็มาเล่าให้ให้พี่ๆน้องๆได้ฟัง เผื่อใครจะตัดสินใจเปลี่ยน เปลี่ยนเราไม่ใช่ว่ามันก็เริ่มดีขึ้นนะ เราก็มีมุมมองอีกแบบหนึ่งไปเรื่อยอะ มองคนละแบบ อืม มาเล่าให้ฟัง ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่าให้ฟัง นี่ก็มีงานก็มาโชว์ด้วย ทำไปเรื่อย นี่งานอิตาลี มีลายมีอะไรนี่ครับ นี่ ก็ผมก็หาคอนเทนต์อยู่เรื่อย วันนี้ทำไมถึงต้องทำคอมพิวเตอร์วันนี้นะครับ ก็เลยอธิบายให้พี่ๆน้องๆได้ดูว่ามันประมาณนี้นะ ถึงจะจะทำ ไม่ใช่อยากทำก็ทำ มันต้องมีปัญหา ก็เราถ้าเราจะไปต่อมันก็ต้องนั้น โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆน้องๆ พอเป็นกระแสนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ